บรรดาท่านพระภิสุทธ์สมณีนนทั้งหลายละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ใกล้จะถึงเวลาเจริญพระกรรมาฐานแต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลาเจริญพระกรรมาฐานก็จะขอนำอาจารณะสิบห้าทั้งได้แก่ความประพฤติประจำ ที่บรรดาผู้มีความหวังดีในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้เข้าถึงความปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบมาแนะนำท่านเสก่อนสำหรับจรณะรทิ่ห้า เมื่อวันที่แล้วได้ผ่านมาถึงด้านปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งซึ่งเป็นอารมณ์ของมรนดาวพวกเราเหล่า,ลาพุทธบริษัทจะต้องปฏิบัติให้ได้และให้ถึงเพราะว่าอารมณ์ฌานได้แก่อารมณ์ทรงสมาธิสมาธิก็ได้แก่การทรงสติสัพพัญญะนั่นเองสำหรับวันนี้ ก็จยขอ,อนำเอาฌานที่สองคือทุติยฌานมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับทุติยฌานฌานที่สองนี่เป็นอารมณ์ที่มีความสูงความดีความเด่นมีความเยอเือกเย็นเป็นสุขดีกว่าฌานที่หนึ่งสำหรับฌานที่หนึ่งนั่นประกอบด้วยองค์ห้าคือวิตก วิจารปีติสุขเอกคตาถ้าจะกล่าวกันไปกันหมนว่าภาชนะหรือว่าแคร่หรือว่าตัางที่นั่งที่มีความหนักมากต้องใช้ขายันไว้ถึงห้าขาเพราะพื้นข้างบนหนักมากยัะมีการทรงตัวไม่ดีนัก จึงมีเท่ายันมากสำหรับอารมณ์ของปฐมฌานชาญอยขอย้อนไปสึกนิดหนึ่งเพราะว่าที่กล่าวไว้แล้วเมื่อคืนที่แล้วดูเหมือนว่าจะย่อไปอารมณ์ของปฐมฌานชาญที่เรียกว่าได้แก่วีตกก็ได้แก่ความตรึกคือนึกนึกว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้สมมติว่า ท่านจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธเป็นจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถือว่าเป็นกรรมฐานสำคัญบทหนึ่งเราภาวนาอยู่ว่าพุทโธเป็นองค์ประกอบพ่เป็นการส่งตรงส่งสมาธินี่ขณะที่เรานึกถึงคำว่าพุทโธอยู่ อย่างนี้เรียกว่าวิตกเรือว่านึกถึงคำภาวนานี่ในขณะที่เรารู้อยู่ว่าเวลานี้เราภาวนาว่าพุโทโธหรือเปล่านี่กำลังภาวนาอยู่นี่คำภาวนานี่ถูกต้องไหมอย่างนี้เรียกว่าวิจารณ์สำหรับปีติได้แก่ความอิ่มใจ ความอิ่มใจหมายถึงว่าเวลาที่เราภาวนาอยู่สามารถรวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิได้ดีพอสคมควรเมื่อกำลังสมาธิทรงตัวความเพลื่มปีติเกิดขึ้นมีความอิ่มใจมีความเพลื่มใจไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะเจริญสมาธิขณะที่ทรงจิตท,ที่ทรงอยู่ในสมาธิ คอา่อาตอนนี้สำหรับปีตินี้มีอารมณ์ใกล้กับฌานมากบางทีบางท่านที่มีความเข้าใจไม่ถึงคิดว่าเป็นฌานสมาบัตินี่ว่ากะทึงที่ฌานที่หนึ่งนะนอาการของปีตินี่มีห้าอย่างคือหนึ่งน้ำตาไหลหนึ่งขนพองสยองขลาว คือขณะที่ภาวนาอยู่ไม,ม่มีจิตเอิบอิ่มอยู่มีอาการขนลุกสู้ซามีการขนลุกซึ่งเราไม่เคยปรากฏมาในการก่อน <c oughs> สำหรับอาการอย่างนี้บางท่านตกใจคิดว่าจะเป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นบางทีถึงก็เลิกเฉยเลยก็มี ด้ันนี้ขออธิบายให้เข้าใจไว้ก่อนว่าเวลาที่เจริญสมาธิอาการทางกายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่ควรจะสนใจปล่อยให้เป็นไปตามสภาพนั้นแล้วถือว่าถ้าเราจะตายในขณะที่เราทรงความดีอย่างนี้เราพอใจ นี่อาการที่หนึ่งใอาการขนลุกสูดสาดแต่หากว่าสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นอาการอย่างนี้ก็ปรากฏหรือว่าอารมณ์ชาติอารมณ์สมาธิของเราถอยลงมาต่ำกว่านั้นอาการอย่างนี้ก็หายไปนี่แต่หากว่าอารมณ์สมาธิสูงขึ้นไปกว่านั้นอาการนี้ขนลุกสูดส่าจะหายไปจะมีอารมณ์สบายมีความเอิบอิ่มดีขึ้น อาการที่สองอาจจะปรากฏคือน้ำตาไหลอาการน้ำตาไหลของปีตินีสำหรับที่ท่านทรงอารมณ์ยังไม่ดีนักก็จะมีอาการปรากฏเฉพาะเวลาที่เราทรงสมาธิเท่านั้นเวลาเลิกแล้วก็อาการอย่างนั้นก็ไม่ปรากฏนี่สำหรับบางท่านอารมณ์ปีติตัวนี้คืออารมณ์เป็น ใกล้จะถึงปฐมฌานมีอาการทรงตัวบางครั้งที่มีบุคคลผู้หนึ่งคนใดเขาพูดอะไรเป็นที่ปลื้มใจหรือเนื้อหรือเนื้อนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใครครับรารอบอย่างใดอย่างหนึ่งเที่ยที่เป็นอารมณ์เกี่ยวกับกุศลน้ำตาก็ไหล บางรายก็ไหลามากจนกระทั่งเกิดออชาวบ้านเราต้องใช้ผ้าขนรับน้ำตาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพโยาคาวาจรททางไหลจงอย่าตกใจว่านั่นสแสดงว่าอาการสมาธิที่ทรงทุกปีติอันดับที่สองเขาเราทรงตัว ถือว่าเป็นการทรงสมาธิอยู่ตลอดวันทั้งๆท,ที่เราไม่รู้ตัวถึงแม้ว่าการที่1ก็เหมือนกันนี่ถ้าปีติระดับที่สองนี่ผ่านไปแล้วปีติที่3ก็จะปรากฏอาการปรากฏก็คือจะมีร่างกายโยกไปโยกมาโครงไปโครงมาโครงข้างหน้าโครงข้างหลัง บางทีโครงมากเหมือนกับอาการจะล้มแต่ว่าจิตใจมีความชุ่มชื่นจิตใจมีความอิ่มเอิบจิตใจมีการทรงตัวดีถ้าการอย่างนี้ปรากฏเพิ่ทราบว่าสมาธิของท่านสูงขึ้นเป็นถึงระดับปีติที่สตอนนี้มาปีติที่สี มีอาการสั่นเท่มคล้ายๆกับปลุกพระบ้างบางทีก็เต้นตึงตังโครงครามบ้างบางทีก็มีตัวลอยพ้นขึ้นจะพื้นลอยขึ้นไปบนอากาศบ้างถ้าการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงปล่อยไปตามสภาพว่า,าจิตมีความมั่นคงทรงตัวดี ถ้าการอย่างนี้ผ่านไปก็เป็นปีติที่หปีติที่หนี่จะมีอาการทราบสั้นร่างกายสู้ซาคล้ายๆก็ว่าตัวโปรง่งเหมือนไม่มีอะไรกายทั้งหมดดูแล้วว่าเบาไปทั้งหมดหน้าตารู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นจะโตขึ้นจะมีอาการสูงขึ้นดูว่าตัวใหญ่มากนี่เป็นอาการที่มันปรากฏทางจิต แต่ความจริงเนื้อตัวหน้าตาก็อยู่็นปกติเป็นอาการข้องปีตินั่นเองอาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตใจจะทราบซ่านจะสู้สาม,มารถและมีอาการทรงตัวดีมากนี่เป็นปีติที่หาถ้าปีติขึ้นระดับถึึนถ,ถึงระดับนี้แล้วคือว่าขึ้นตั้งแต่อันดับที่สามขึ้นมา ท่านที่จเจริญเพื่อกรมาฐานจะรู้สึกว่าไม่อิ่มไม่เบื่อในการจเจริญสมาธิจะนั่งอะไรจะทำอะไรจะกำหนดจิตจะกำหนดจิตเพื่อปรารถนาจะเพื่อทรงสมาธิอะไรจะทำได้ทันทีแต่อาการของปีติท้งหานีเขาวันดาท่านหลายโปรดทราบว่าย่อมจะไม่ปรากฏแก่บคุคคลทุกคนเหมือนกันทุกอย่าง บางท่านจะปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งบ้างแต่บางทีอาการทั้งห้าประการนี้อาจจะไม่ปรากฏกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยก็ได้บางคนจะมีแต่การชุ่มชื่นเสมอเสมอเป็นปกติอย่างนี้ก็มีที่พูดวันนี้สนแสดงที่อาการปีติห้ยางก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบ ว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นมาทางกายก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท้นหลายจนอยาสนใจปล่อยไปตามสภาพของมันมันจะเป็นยังไงก็ช่างแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีติที่สีบางทีจะมีท่าทางมากอาจจะลุกขึ้นยืนขาเดียวบ้างบางทีทำท่าเหมือนนั่งเก้าอี้ลมบ้าง บางทีอาจจะเป็นนอนอยู่บนไม้อันเดียวบ้างซึ่ยามปกติเราทําไม่ได้แต่ว่า,าการปีติอย่างนั้นปรากฏมีขึ้นได้ทําได้แต่เมื่อเลิกถอนจากสมาธิแล้วเราทําไม่ได้ถ้าเมื่อปีติแต่ห้ารายการนี้มันจะปรากฏมากเกินไป เราก็พยายามควบคุมกําลังใจคิดว่าต่อที่นี่ไปจะไม่ยอมให้กําลังอาการอย่างนั้นปรากฏแก่กายของเราคุมสมาธิให้ทรงตัวอย่างนี้ได้ก็จะดีท่ที่นํามาพูดนี้ก็เพื่อจะให้บรรดาท่านหลายมีความเข้าใจเพราะวีหลายท่านด้วยกันเมื่อกระทบกับปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าก็มีอาการตกใจ กลัวบางทีถึงก็เลิกเสียเลยก็มีนี่สำหรับปีติตัวที่หเป็นกำลังมีปีติที่มีกำลังสูงทำสมาธิเอ้ทรงตัวได้ดีเมื่อปีติผ่านไปก็เข้าสุขความจริงปีติบางขณะเช่นปีติตัวที่หน่งที่เรียกว่าขนลุกสูดซาหรือขนพองสยองกล่าวเกิดขึ้นก็จิตอาจจะถึงสุขเลยก็ได้ จิตอาจจะเข้าถึงปฐมฌานก็ได้เมื่อขณะที่จิตเข้าถึงผ่านปีติไปเข้าถึงความสุขตอนนี้บรรดาทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าเราจะนั่งนานสักเท่าไรก็ตามจะนอนนานสักเท่าไรก็ตามยืนนานเดินนานสักเท่าไรก็ตามอาการทั้งหมดของร่างกายจะไม่รู้สึกไม่รู้อิ่มไม่รู้เบือ่อ จะไม่รู้ว่าการเจ็บไม่รู้ว่าการปวดไม่รู้ว่าการเมื่อยต่อเมื่อเราถอนสมาธิแล้วจึงจะรู้สึกว่าปวดว่าเมื่อยสำหรับตอนที่จิตเข้าถึงปีติก็ดีเข้าถึงสุขก็ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินส์ีบุริมศาสสาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุปจาระสมาธิ หรือว่าถ้าจะเรียกในฌานก็เรียกว่าอ,อุปจาระฌานและตอนนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์แล้วก็สามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้จะสามารถได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้แต่ถ้าว่าไม่นานสุแวบเดียวก็หายไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพที่เป็นทิพย์ก็ดีเราเห็นภาพเราดินดินเสียงที่เป็นทิพย์ก็ดีเมื่อเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียงจิตจะพลัดจิตจะไปจับในภาพหรือเสียงอารมณ์ของสมาธิที่ทรงตัวไม่ดีอยู่แล้วก็เคลื่อนเมื่ออารมณ์ของสมาธิเคลื่อนภาพนั้นก็หายไปเสียงก็หายไป ฉะนั้นในขณะที่ท่านจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิตอนนี้ก็จงอย่าสนใจกับภาพที่ปรากฏหรือว่าอย่าสนใจกับเสียงที่ปรากฏสนใจไว้อย่างเดียวคืออารมณ์ที่เราต้องการเดิมได้แก่การภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกหรือว่าการพิจารณา นี่ต่อไปเมื่อจิตก,ก้าวจากสุขแล้วก็เข้าถึงเอกคตารมเป็นปฐมมชานความจริงอาการจริงๆเมื่อเข้าถึงปีติสุขเอกคตานี่มันใคล้กันมากบางทีก็ชั่วขณะจิตเดียวแต่ที่พูดกันนี่ก็พูดกันตามหลักวิชาเพื่อบรรดาท่านทั้งหลายจะได้รับทราบไว้ขณะที่จิตเข้าถึงเอกเข้าไปถึงปฐมฌชาน เป็นเอกคตารมอันนี้จิตจะทรงตัวไม่มีอารมณ์คิดจิตจะนิ่งสนิทมีความสบายถ้าจะภาวนาอยู่ก็ภาวนาเฉยๆจะไม่สำหรับเสียงที่มาจากภายนอกจะไม่เป็นภัยสำหรับจิตหมายความว่าหูได้ยินเสียงภายนอกชัด แต่ว่าแล้วก็เรารู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าไม่รำคาญในเสียงว่าเราไม่รำคาญเลยในเสียงเสียงจะมายังไงก็แช่างเราวก็ภาวนาพิจารณากําหนดรู้ลมให้ใจเขาออกได้แบบสบาย,บายเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌาน นี่สำหรับที่จิตจะเข้าถึงปฐมฌานนี่มันมีอาการอีกอย่างหนึ่งบางทีพอจิตมีอารมณ์สบายก็รู้สึกว่ามีอาการวูบคล้ายกระตกลงมาจากที่สูงแล้วก็ไม่สามารถจะคุมจิตได้ตามอารมณ์เดิมอย่างนี้ขอบรันดาท่านพุทธบริษัทจพงทราบว่านั่นจิตทรงอยู่ในปฐมฌานได้ไม่มั่นคงนะ จิตพลัตจากฌานมีอาการวูบคล้ายโจกตกจากที่สูงแต่ก็จงอย่าตกใจเมื่อไม่สามารถจะคุมราอารมณ์ได้เท่าเดิมก็คุมอารมณ์เท่าที่มันทรงอยู่ได้รักษาอารมณ์จิตสบายไม่ชาจิตก็จะสามารถทรงปฐมฌานได้แบบสบายๆอาการวูบจะไม่ปรากฏ <c oughs> นี่เรียกว่าเป็นลักษณะของฌานที่หนึ่ง นี่สำหรับข้องฌานที่สองท่านบอกว่ามีองค์สามเมื่อฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าฌานที่สองมีองค์สามคือมีปีติสุกเอกคตาตัดวิตกวิจารไปเส้นได้ข้อน,นี้เรื่องฌานที่สองนี่เป็นเรื่องยุ่งสำหรับนักปฏิบัติอยู่คือเพราะว่าการปฏิบัติมาแล้วไม่ทราบว่าอะไรมันเป็นมีตกวิจาร นักศึกษานักเทศนี่พลาดกันมาสมา่ำเมไม่แต่อาตมาเองเป็นผู้พูดก็เช่นเดียวกันเมื่อขณะที่ฝึกระยะตนจิตเข้าถึงทุติยชาญคือชานที่สองเกิดมีความไม่เข้าใจเพราะว่าตัดวีตกวิจณ์ก็ได้วิตกก็ได้เกิดนึก,กว่าจะภาวนาและวิจาณยก็ได้แก่ตัวรู้อยู่ว่าภาวนา ตอนนี้พอกิตเข้าถึงทานที่สองคำภาวนาหายไปเฉยๆหยุดไปเองเมื่อคำภาวนาหยุดไปเองแล้วก็มีแต่ว่ามีใจสบายชุ่มชื่นดีกว่าเพราะว่าไม่มีมีตกวิจารณ์นี่มีแต่ปีติเขาเริ่มก็มีความชุ่มชื่นสบายนี่ก็สุขเอกคตาอารมณ์ทรงตัวดีกว่า ชานที่หนึ่งเราจะตอนนี้จะรู้สึกว่าลมให้ใจเบาลงไปหน่อยกว่าเดิมว่าชานที่หนึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆท่านเมื่อจิตถอยลงมาถึงปฐมฌานคือทรงฌานที่สองได้ไม่นานรู้สึกตัวว่าตายจริงที่เราลืมภาวนาไปเสียแล้วหรือหรือว่าเราหลับไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่หลับฉันหลับมันก็งูการจะงูไปข้างหน้าหรือข้างหลังตอนนี้ไม่ใช่หลับคือจิตเป็นเข้าถึงวัฏฏมรรานตกทิ้งภาวนาไปเองแน่เข้าถึงฌานที่สองคือทุติยฌานจะทิ้งภาวนาไปเองนี่โนนปรดเข้าใจไว้ด้วย จะมีแต่ความเอืบอิ่นจิตจะทรงตัวมากขึ้นเราจะทรงสมาธิในรวดเร็วกว่าเดิมแล้วสามารถจะทรงเวลาได้นานกว่าเดิมตามความต้องการนี่พอถึงฌานที่สามท่านกล่าวว่าฌานที่สาม,มีองค์สองคือตัดปีติทิ้งไปเรือได้สุขกับเอกคตา สำหรับอาการที่สามนี้จะรู้สึกอารมให้ใจเบามากร่างกายเราจะตัดความอิ่มเอ,อิบจะหายไปแล้วถ้าความสุขเยือกเย็นมีความสบสบายขาดความอิ่มแต่จิตจะทรงตัวมากอารมณ์จะไม่เคลื่อนไหวหูจะได้ยินเสียงภายนอกเบาลงไปมาก เสียงที่ดังมากๆเราได้ยินเหมือนกันแต่ได้ยินเบามากมีการทรงตัวแนบแน่นสนิทมีความรู้สึกเหมือนว่าร่างกายเ้าเกร็งไปทั้งตัวแต่ความจริงนั่นเป็นเรื่องอาการของจิตไม่ใช่เรื่องอาการของกายเราตอนนี้เท่าคนนั้นหลายเข้าถึงชาญที่สาม แล้ว,วาทรงฌานที่สามได้ดีสมมุติว่าเช้ามืดท่านตื่นขึ้นมานอนอยู่แล้วนั่งอยู่ก็ตามจิตทรงสมาธิถึงฌานที่สามได้ดีวันทั้งวันวันนั้นรู้สึกว่าเราไม่ต้องการอยากจะพูดกับใครอาการพูดมันยังน้อยทั้งวันเพราะว่าจิตมันทรงตัวได้ดี การมีอย่างนี้ก็ท่านท่านก็ขอให้ท่านภูมิใจว่าเราทรงฌานได้ดีมากแต่ถ้าวันเลิกแล้วก็อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสนทนาปราศัยอยากจะพูดมากก็นั่นได้การแสดงว่าสําหรับอารมณ์ที่เป็นฌานของท่านมันได้แต่เวลาที่นั่งอยู่และปฏิบัติอยู่เท่านั้นพอเวลาเลิกแล้วกําลังฌานมันไม่ได้ตามจิตเขาไปตามจิตเขทาทไปด้วยอย่างนี้ไม่ดี ควรจะยพยายามรักษาให้มันทรงอยู่ได้ทั้งวันถ้าทรงไม่มากก็ทรงน้อยอย่าน้อยที่สุดที่สุดก็จิตยังอยู่ในอุปจาระสมาธิแล้ววันทั้งวันนี้เราสามารถจะทรงได้ถ้าจิตตั้งอยู่ในอุปจาระสมาธินี้เราก็คุยกับชาวบ้านได้แต่คุยน้อยไปหน่อย ถ้าจะพูดก็พูดในเรื่องที่เป็นสาระจริงๆเรื่องที่เป็นอกุศลทุกอย่างจะไม่ยอมพูดใจจะไม่ยอมคิดในเรื่องของอกุศลตอนนี้มาถึงฌานที่สี่ฌานที่สี่เกล่าว,ว่าตัดสุขเสียได้มีองค์สองแม่นกันตัดสุขออกไปเหลือแต่เอ,ก,เอกกคตาและเพิ่มโอเบคาเข้ามา เอกคตานี่แปลว่ามีอารมณ์เป็นอันเดียวมีอารมณ์เป็นหนึ่งจากนั้นเมื่อมันตัดสุขออกไปได้หรือเอกคตาก็จิตก็จะทรงตัวเฉยๆอุเบกขาประสาทภายนอกสั้งมดไม่สัมผัสเสียงไม่สัมผัสกันกระทบกระทั่งคือไม่รับการสัมผัสเสียงจะมาภายนอกดังเท่าไรก็ตามที หูจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกการสัมผัสจากลมแรงก็ดีเหลือบยุงจะเข้ามาเกาะตัวก็ดีไม่มีความรู้สึกแต่ว่า,าการทางจิตไม่เหลับมีความรู้สึกมีสติสมัมปชัญญะทรงตัวเป็นคนมีสติสมัมปชัญญะดีมากมีความสว่างสวัยในจิต จงจะลืมว่าคําว่าฌานนี้ไม่ใช่น่งหลับจิตจะทรงตัวสมาธิจะดีสติสมัมปชัญญะจะสมบูรณ์นี่เป็นการฝึกอารมณ์จิตของเราให้มีการทรงตัวเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะ,จะเจริญวิปัสสนาญยานสำหรับฌานสี่ทั้งสี่อย่างนี้ปฐมฌานก็ดีทุติยฌานก็ดีตัดิยฌานก็ดีเจตุตฌานก็ดี เนื้อววาเป็นภาษาไทยก็ชานที่หนึ่งที่สองที่สที่สเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดคือบรรดาพิสุด์สมณรก็ดีอุมบาสกุมบาสิกายก็ดีจะเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จะมีอารมณ์เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาหรือไม่จะาสามารถควบคุมกำลังใจให้ดีจาแบบจรณะทั้งที่ สิบเอ็ดข้อที่กล่าวมาข้างน้นหรือไม่นั้นก็อยู่ที่กำลังสมาธินี่เองหรือว่ากำลังสมาธิของท่านได้ทรงฌานสูงเรื่องยุ่งภายในใจมันก็ไม่มีถ้าใจมันไม่ยุ่งปากมันก็ไม่ยุ่งกายมันก็ไม่ยุ่ง นี่ถ้าหากว่าท่านหลายสามารถทรงได้ฌานที่หนึ่งก็ดีฌานที่สองก็ดีฌานที่สามก็ดีทิ้งฌานที่สี่ยิ่งดีมากไม่เวลาเช้ามืดเช้ามืดนี่เป็นเรื่องสําคัญถ้าต,ตอนเช้ามืดจิตของท่านทรงฌานาได้ปล่อยให้ลมแนบสนิทต,ตามที่กําลังจะทรงได้นั่นก็หมายความว่าเจรณะทั้งสิบห้าข้อคือหนึ่งศีรสมธา ทั้งท่านก็เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์บริสุทธิ์ศีลไม่บกพร่องอินทรีย์สวบรการสํารวมตาหูจมูกร่้งกายดีทั้งหมดเพราใจมันทรงตัวในด้านกุศลตาไม่เสียหูไม่เสียจมูกไม่เสียเป็นต้นโอเจนเนมัตตัญตายการรู้จักประมาณในการบริโภคผู้ทรงชานนี่ฉันอาหารไม่มากนัก แต่ยังไม่ถึงอย่าไปลดอาหารมานะันนปล่อยมันตามสบายเพราะอาการทางใจมันอิ่มเรื่องลดอาหารไม่มีการยุ่งพิจารณาอยู่เสมอว่าเรากินเพื่อทรงอยู่เพราะความหลงไม่มีชายครยานโยกก็เป็นผู้มีสติสมบูรณ์เมื่อคนเตือนอยู่ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้ามีสมบูรณ์แบบไม่บกพร่อง ความระอายต่อบาปคือหิริอดต,ตะเกต,ตะปะความเกรงครัวตะผลของความชั่วมีอยู่เพราะหูสจากความทรงจำของผู้มีสมาธิดีจะมีอยู่เป็นปกติวิทยะความเพียงก็จะทรงตัวสติก็จะทรงอยู่เสมอปัญญาจะรอบรู้เพราะปัญญานี่ถ้าจะเกิดได้ก็เพราะอาศัยกำลังของสมาธิเป็นสำคัญ เป็นอันว่าเมื่อบรรดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านสามารถทรงฌานได้จะเป็นฌานไหนก็ตามเราจิตขึ้นท่านไม่ละเมิดไม่ละทิ้งในฌานในยามเช้าวมืดเป็นอันว่าจรณะทั้ง15บประการจะสมบูรณ์แบบเป็นก็เป็นหนึ่งว่าท่านเป็นผู้ทรงอิทธิบาสีครบถ้วนบริบูรณ์และก็สามารถจะทรงความดีในบารมีสิบประการในครบถ้วน อาดาสำหรับวันนี้เรื่องจรณะสิบห้าก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้